ผู้ลางคนเพิ่น ก็ว่าให้ยายเนาะ ว่า
เกิดอะไรขึ้นล่าสุดค่ะแม่แตนหมอรำใจเกินแสนพูดตัดพ้อกลางไลฟ์สดถึงประเด็นเรื่องนี้ทำไมพี่น้องคะทำไมถึงต้องเกิดดราม่าทำไมถึงต้องเกิดการโจมตีหรือว่าการติการติงประมาณนี้ค่ะหลากหลายจริงๆจนทางล่าสุดได้ไปเจอคลิปหนึ่งมาค่ะเป็นคลิปที่ทางแม่แตนใจเกินแสนได้มีการไลฟ์สดพูดกันในเรื่องเหล่านี้ที่ว่าประเด็นในการที่เรียกน้องพลอย ให้ไปเรียกน้องเพชรมากินข้าวแล้วทีนี้นะแบบโอ้พี่น้องขามันเป็นเรื่องที่แบบตามประสาเด็กน้อยมากๆแต่ก็ไม่วายที่จะมีเรื่องราวดราม่าเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อบรมสั่งสอนน้องอย่างนั้นอย่างนี้หลากหลายจนทางล่าสุดแม่แตนออกมาพูดในเรื่องราวนี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะแม่แตนนะคะเนาะก่อนอื่นค่ะไปรับชมคลิปนี้ก่อนสำหรับเรื่องราวประเด็นให้ทุกคนได้ฟังกันได้รู้กันแหละว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดถ้าจะดูคลิปถ้าจะเสพข่าวโปรดเสพอย่างมี วุฒิภาวะโปรดดูอย่างสนุกสนานโปรดดูอย่างมีวุฒิภาวะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ที่สำคัญดูคลิปแต่ละคลิปให้มันจบพี่น้องคะก่อนอื่นไปฟังคลิปนี้ก่อนค่ะเป็นคลิปที่ทางเพจหนึ่งเนาะได้มีการเอามาลงบอกว่ายายสอนให้น้องรู้จักเรียกกันมากินข้าวยายคอยอบรมสั่งสอนตลอดจ้าพี่น้องคะไปฟังคลิปนี้กันค่ะ
นี่ล่ะคันบ่มีเด็กน้อยสิอยู่จังสิสิเงียบสิมิด เด็กน้อยสิเป็นสีสัน บางทียายลงคลิปไปก็ ผู้ลางคนเพิ่น ก็ว่าให้ยายเนาะ ว่า ลงไป มันบ่แม่นเด้ ช่วงนี้มันค่อยที่เมื่อวานนี่ที่นั่นคือนั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าววันนี้ก็เลยบอกให้น้องพลอยไปเอิ้นน้องมากินข้าว มันเพิ่นก็เว้าภาษาของเพิ่นแต่มักโดนก็เลยเอ้า คือเว้าดีแต่ก็เลยจับกล้องไปทันพอดีก็ได้สักนั้นก็เลยพอจังหวะที่ อันเพิ่นถีบอ้ายพอดีก็บ่ได้ถีบแฮงนี่ล่ะก็ถีบเล่น ก็ธรรมดาก็สอนคือเก่าหลังจาก อันเซาไทยแล้วยายก็มาสอนคือกันค่ะพี่น้อง <laughs> สอนต่างคนต่างสอนกันนี่แหละหมดทุกคนนั่นล่ะอันใดเขาเฮ็ดบ่ดีก็พากันสอนกันอยู่แต่ว่าบางทีมันก็บ่ได้อัดลง บางทีก็บ่ได้ลงคลิปตรงนั้น เด้อก็บ่ต้องคิดอีหยังหลายเด้อค่ะผู้ใดคิด ว่ามันบ่ดีที่ว่าบ่สอนหลานนั่นบ่แม่นสอนอยู่ กำลังเขากินข้าวอยู่พาเขาหลายๆคนนี่ล่ะ ก็สอนให้เขาไปเอิ้นฮู้จักเอิ้นน้องเรียกว่า ให้ไปฮู้จักไปเอิ้นผู้นั้นผู้นี้มากินข้าวแน่จังสินะเพิ่นก็เลยไปเอิ้นผู้นึงมันอารมณ์เพิ่นบ่ทันได้ดี เสียงเปิดประตูมาแล้ว เด้อ เกิดมาล่ะ ก็สิสอน
ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ
แต่ว่า บางทีเขาก็ลงไปบ่หมดก็มี
สอนตลอดนะคะในการให้น้องหูจักว่าอีหยังเป็นอีหยังอาจจะลงไม่หมด ในการสอนน่ะแต่ให้ทุกคนน่ะโปรดเสพอย่างบวกโปรดเสพความสุขโปรดเสพคลิปนะคะ ดูคลิปนะอย่างคิดบวกอย่าพึ่งอคติอย่าพึ่งคิดไปตินู่นตินี่แล้วที่สำคัญนะการที่เด็กเขาทำอย่างนี้กันนะคะพี่น้องคะไม่มีครอบครัวไหนที่มีลูกสองคนแล้วบ่ตีกันบ่มีพี่น้องคะซาเบิงมาตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ดูมาไม่มีครอบครัวไหนเลยที่แบบว่า อยู่นำกันจังซี้บ่หยอกบ่ตีกันบ่มีค่ะเด็กยิ่งมีเพื่อนเนี่ย ยิ่งมีเพื่อนมีพี่เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งหยอกกันยิ่งแบบว่าแย่งข้าวของกันนะมีเบิดซุบ้านพี่น้องคะคือจั่งครอบครัวแอดมินก็คือกันแหละในการตีกันหยอกกันแล้วคือมันเป็นตามประสาของเด็กเนาะใหญ่ขึ้นมาเขาก็สิรู้กันเองว่าอิหยังเป็นอิหยังนั่นเองค่ะพี่น้องคะเด็กอายุเพียงแค่ยังไม่ถึง3ขวบด้วยซ้ำอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งด่วนสรุปในเพียงแค่ยังไม่เห็นคลิปเพียงแบบเนี่ยคลิปยังไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำอ่ะกับคอมเมนต์อะไรมากมายหลากหลายจริงๆแต่ละวันคือแบบโอ๊ยปวดหัวแทนกับซ้อกับบอสแต่พี่น้องคะแล้วก็ปวดหัวแทนกับทางคุณยานะคะคุณยายนะคะยายแตนเนาะที่แต่ละมื้อดราม่ามีเกือบทุกคลิปเลยไม่ว่ายายจะลงคลิปอะไรคือดราม่าแบบว่า มาเรื่อยๆดราม่าผู้นั้นดราม่าผู้นี้บ่มักจั่งซั้นบ่มักจั่งซี้พี่น้องคะแปลกบ่ไม่ชอบน้องไม่ชอบน้องเพชรน้องพลอยไม่ชอบแต่ตามเม้นเกือบทุกคลิปตามรับชมเกือบทุกคลิป เผลอๆแซ่ไปค่ะเผลอๆขึ้นฟีดตั้งแต่ตื่นมาเอาพี่น้องคะงืดบ่สำหรับคนที่ไม่ชอบบัดคนที่เขามักคักมักแน่เลื่อนหาจั่งใดก็บ่พ้อพี่น้องคะตั้งแต่เบิ่งมานี่เพราะว่าคือจั่งว่าแหละเนาะไปเห็นโพสต์นั่นก็โอ้ยายนี่อีกแล้วมาเม้นก่อนหมู่อีกแล้วเนี่ยแฟนตัวยงคักๆไอ้การที่ออกมาคอมเมนต์มาติมาติ่งพี่น้องงงบ่สาวพลอยคืองงบักอย่างคักเลยนั่นเองค่ะอะแล้วทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้างเนาะสำหรับทางที่คุณยายนะคะได้พูดข้อความนี้ออกไปแล้วแฟนคลับนับร้อยนับพันค่ะแห่มาคอมเมนต์ในเรื่องราวนี้บ้างคนบอกว่าเนี่ยเป็นปกติค่ะยาย อย่าถ่ายเถอะค่ะอยากดูติดตามแล้วให้เขาดูแบบว่าเนี่ยให้เขาถามกันเลยว่าวันไหนจะลงคลิปคะเพราะว่าแฟนคลับก็เป็นห่วงนะคะพี่น้องขั้นเจ้าดราม่าขั้นเจ้าติติงเสีย ยิ่งต่อไปนะเพื่อนยิ่งจะไม่ถ่ายเลยให้เราได้เห็นกันในการใช้มุมมองแต่ละคลิป อันนี้ก็จริงเนาะเนี่ยตามประสาเด็กค่ะยายเขาน่ารักจะตายตามประสาเด็กน้อยครับอย่าจริงจังหลาย เราลำบากเด้อเลี้ยงเด็กน้อยแม่นเลี้ยงผู้เดียวก็เมื่อยแล้วอันนี้คือเลี้ยงสองคนถึงจะมีคนช่วยเลี้ยงอยู่แต่ก็นั่นแหละเนาะในการที่ว่าเลี้ยงสองคนก็จะมีแบบอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็นั่นแหละเนาะยายเพิ่นก็ฮักก็แพงเพิ่นก็ออนซอนหลานเพิ่นก็บ่เมื่อยดอกกับการที่เราได้เห็นในแต่ละคลิปนะพี่น้องนะเนี่ยยายแตนสอนดีที่สุดค่ะ ก็ประสาเด็กน้อยแหละเนาะยาย บ่มีไผสอนลูกหลานบ่ดีดอกเนาะ จริงค่ะ จริงที่สุดค่ะ ก็มีตีกันแหน่ล่ะเนาะ ฮักกันแหน่ล่ะเด็กน้อยน่ะ สิให้เรียบร้อยคือผ้าผ้าใบมันก็บ่แม่นเด้อยาย เออ เด็กเนี่ยมันต้องแบบอย่างนี้แหละ อย่าไปซีเรียสกับเด็ก จริงๆ ทำอะไรก็น่ารักค่ะ ตามประสาเขาค่ะ เด็กคือเด็กค่ะ ธรรมชาติประสาเด็กค่ะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นกำลังใจกับทางคุณยายนะคะ คุณย่าเนาะ ขอให้แบบว่าอย่าเก็บเรื่องราวมาใส่ใจ แต่ก็บางเม้นต์บางคลิปอาจจะแบบว่าทนไม่ไหว ก็ขอให้สู้ๆนะคะ กับเรื่องราวที่ต้องเผชิญเจอ เพราะว่าน้องเพชรน้องพลอยนี้พูดเลยว่าแฟนคลับให้การตอบรับน้องเยอะ เยอะมากๆเลย ให้การดูให้การตอบรับ ไม่ว่าจะลงคลิปลงรูปลงนั่นลงนี่อะไร แฟนคลับรีบเข้ามาดู รีบเข้ามาส่อง รีบเข้ามาแสดงความเห็นเยอะจริงๆ ถือได้ว่าช่วงวันก่อนทางแม่แต๋นเนาะได้มีการอัพคลิปลงเหมือนกันค่ะ อัพคลิปลงเพียงแค่ 5 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ย คนดูนับแสนเกือบ 200,000 นี่คือแบบมันเร็วมากแล้วก็เยอะมากเนี่ย ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ติดกระแส เป็นบุคคลที่ยอดฮิตมากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะพี่น้องเนาะ ก็นี่แหละนะคะ ดูคลิปแต่ละคลิปดูให้มันจบ เสพข่าวแต่ละครั้งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าด่วนตัดสินใจเด้อ เว้าหลากหลายคนแฮง อันนี้คือแบบอัพคลิปลง บางครั้งก็มีคนมาว่าน้องก็ตามลบ นี่ค่ะพี่น้องคะ ตามลบตามอันนี้ก็บ่ไหวคือกันแหละ ในการที่แบบว่า โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเดย์ก็สู้ๆกันละกันค่ะพี่น้องคะเนาะ ก็มีคนรักมีคนเกลียดเป็นธรรมดากับโลกทุกวันนี้ค่ะ สำหรับนี้ให้พี่น้องคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ